Welcome to Arena of Valor.
ไปจ้าไปจ้า
ครับพี่กาย
Minions will be deployed in five seconds.
เลือดแค่น่าจบไปนะ
เอาหมอจบล่างเลยอะ
Engage.
เอาเลยเหรอ เปิดมาเอาเลยเหรอ
เลยได้เอง
เฮ้ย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 เที่ยวจัดจัดเลยอะ
เอ้ยเหมือนผมจะโดนเวท
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ยเดี๋ยวอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
เฮ้ยเกินไป
โอ้
เอาไหมพี่เอาไหม
ไม่ได้แล้ววิ่ง โดนแท็กอยู่
โอ้ เขามาล้อมตรงกลางวะ
เฮ้ยไม่ตาย
เออ
น่าจะ
สวยงามครับ ทีมนี้แปลกๆว่ะ มันวิ่งใส่วิ่งใส่อย่างเดียวเลยอะทีมนี้
จริง
เขาหลอยข้างบนอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย จะเล่นเหรอพี่ผมว่ายาก
อืม
เอ๊ะมีคนตามมา
เดี๋ยวรอ รอโผล่สักสองสามตัว
มา โอ้เยอะเยอะเยอะพี่เอาเลย
เรียบร้อย
โคตรตึงโคตรตึง
ไป
สวยไหมครับพี่บอม
One can stop love.
เฮ้ยผมไปเอากลางอยู่
หืม บนนั้นน่ะเหรอกลางอะ
โอ้โห
ระวังระวังโดนมีหน้าจับแล้วนะ
โอ้โหผมโดนผมโดน
ร้อย
เรียบร้อย
แคสเดดแคสเดดแคสโทรมากินแล้ว
คนหิว คน
ไม่มี skill เลย
โอ้โหโทษทีว่ะ
ไม่เข้าพี่
เออคิดไม่เข้าโทษที คิดสายอ่อนพอดี
เฮ้ย
มาละ สวยครับ
โอ้โหเละ
ไม่เป็นไรมีคนแบกกูยีโซแบก
เฮ้ย
มาประโยชน์
อืม
มีคนแบก
Have evolved. One is the real me. Double kill. Cannoneers have
โดนดิ
ผมผมผมเข้าหลัง
หาย
ไม่ตายเฉยอ่ะ
หายหมด
ไปหมดไหม
หายหมดหายหมด
ผมครับพี่ผมครับ
รอดได้ไงเนี่ย
<laughs>
เพราะเรียบร้อยเต็มหัวปุ๊บเต็มหัวปุ๊บ
โอ้โฮ เต็มเลยอะ มันล็อก มันไปไม่ได้ มันเดินไม่ได้
หรือว่าเราควรเปลี่ยนเปลี่ยนล้างดีพี่พี่
เรียบร้อย
โอเคนะจบได้แล้ว
โอ้หมดอีกแล้ว
<chuckles>
ทีมเรามันนี้ดิ เสมอมาตบเด็กกันดิ